สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะได้เมนูโปรดมาอีกแล้วค่ะ หม้อแกงไข่นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะซอยหอมแดงค่ะ แล้วก็นำมาเจียวให้หอมเลย เริ่มเหลืองแล้วเราก็ปิดแก๊สตักขึ้นมาพักไว้ก่อนเลยค่ะ ต่อไปก็มาทำในส่วนของตัวขนมกันเลยค่ะ วันนี้ใช้ไข่เป็ดนะคะ ประมาณหกฟองค่ะ ถ้ามีเป็นไข่ไก่นะคะ เราก็ใส่ไข่ไก่ผสมลงไปด้วยก็ได้นะคะ จะทำให้เนื้อขนมนุ่มยิ่งขึ้นค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป แล้วก็ใช้ใบเตยนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ มาขยำเลย น้ำตาลละลายดีแล้วเราก็ใส่หัวกะทิลงไปเลยค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ ขยำให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลย ใส่น้ำมันที่เจียวหอมเจียวเมื่อสักครู่นี้ลงไปเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็จะนำมากรองก่อนหนึ่งรอบค่ะ ก่อนจะเทขนมใส่พิมพ์นะคะ เราก็จะใช้น้ำมันหอมเจียวเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เช็ดที่ตัวพิมพ์ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็นำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ ทุกครั้งก่อนจะเอาขนมเข้าเตาอบนะคะ เราก็จะวอร์มเตาก่อนประมาณสักสิบนาทีค่ะ เราจะอบด้วยอุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาประมาณยี่สิบนาทีค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านด้วยนะคะ อบไปประมาณยี่สิบนาทีเราก็นำออกมาทาน้ำมันหอมเจียวค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเข้าเตาอบอีกรอบนะคะ ประมาณห้านาทีค่ะ ได้แล้วเราก็จะนำมาโรยหน้าด้วยหอมเจียวที่เราเจียวไว้ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูค่ะ วิธีทำไม่ยากเลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ